อดีตนักโทษสู่จอมราชันตอนที่ 43 ถึงตอนที่ 44 แต่เดิมนั้นมันเป็นแมวข้าได้ผสมมันเข้ากับต้นไม้เพื่อให้มันเติบโตได้เพื่อที่จะได้รับความสนใจจากคนในสำนักจริงๆแล้วมันก็เกือบจะประสบความสำเร็จแล้วล่ะหากว่าเจ้าตัดหัวมันออกไปมันก็จะงอกใหม่ภายใน3วันแต่ข้านั้นก็ล้มเหลวนะสิน่าเสียดายแมวตัวนี้ได้แปลงร่างกายเป็นต้นไม้แล้วมันไม่สามารถขยับได้หรือมันไม่สามารถคิดได้มันต้องแช่อยู่ในน้ำเท่านั้นแล้วเจ้าคิดว่ายังไงบ้างล่ะกับความคิดนี้ของข้าน่ะนี่เจ้าเป็นปีศาจหรือยังไงกันเจ้าไม่เห็นด้วยกับวิธีการของข้าอย่างนั้นหรอข้าคิดว่าเจ้านั้นกำลังไปผิดทางนะและข้าก็ได้คิดเกี่ยวกับการเล่นแร่แปรธาตุในเรื่องนี้แล้วล่ะข้าเรียกมันว่าการผสมพันธุ์ยังไงล่ะการผสมพันธุ์อย่างนั้นหรอเราน่ะสามารถเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆโดยการผสมข้ามพันธุ์ของสายพันธุ์เดียวกันได้ตัวอย่างเช่นการผสมข้ามพันธุ์ของแมวสองสายพันธุ์ที่แตกต่างกันช่วยให้พวกมันได้กำเนิดสายพันธุ์ใหม่ทั้งหมดได้เราอาจจะได้แมวสายพันธุ์ใหม่หรือไม่ก็บางทีในทางกลับกันก็อาจจะได้สายพันธุ์ที่แย่ลงแต่นั่นก็คือความงดงามของการเล่นแร่แปรธาตุยังไงล่ะนี่เจ้าเรียกมันว่าการเล่นแร่แปรธาตุอย่างนั้นเหรอการเล่นแร่แปรธาตุเอ๊ะตัวข้านั้นคิดมาเสมอว่าการเล่นแร่แปรธาตุไม่ได้จำกัดอยู่แค่วัตถุที่ไม่มีชีวิตสิ่งมีชีวิตก็อยู่ในขอบเขตของการเล่นแร่แปรธาตุด้วยเช่นกันดังนั้นข้าจึงเปลี่ยนแมวตัวนี้น่ะสิแต่ว่าท่านอาจารย์ไม่เห็นด้วยเขาบอกว่าชีวิตนั้นไม่ได้อยู่ภายใต้อำนาจของการเล่นแร่แปรธาตุด้วยเหตุผลนี้เขาจึงจับข้าขังไว้เป็นเวลานานอาจารย์ไม่เชื่อมั่นในตัวข้าท่านอาจารย์ท่านทำได้ดีมากหากว่าเจ้าอยากจะเอาชนะท่านผู้นำสำนักเทียนเจียนได้ข้าสามารถแนะนำเจ้าได้เลยนะเจ้าควรเริ่มต้นมันด้วยพืชพืชก็มีชีวิตเช่นกันแต่มีลักษณะที่เบากว่ามากข้าน่ะเคยเห็นการเล่นแร่แปรธาตุชนิดหนึ่งในหนังสือเล่นแร่แปรธาตุโบราณที่ตรงกับความคิดของเจ้าด้วยนะ นี่พูดต่อสิพูดต่อสิอุปกรณ์ชิ้นนี้ของพี่ทรงนี่ก็สวยดีนะหลักการเล่นแร่แปรธาตุคือการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมถ้าเช่นนั้นข้าจะให้มันแก่เจ้า3ชิ้นพี่ทรงพูดได้ถูกใจข้ามากยิ่งนักด้วยระดับพลังของเจ้าข้าคิดว่าอาวุธพวกนี้น่าจะเหมาะสมกับเจ้านะเชือกของมันนั้นทำมาจากใยแมงมุมพิษ6ตาที่ชายแดนใต้และไหมของหนอนไหมหลากสีมันแข็งแรงและแข็งแกร่งกว่าเหล็กธรรมดายิ่งนักยังไงก็ตามแต่เป็นการยากที่เราจะสามารถผลิตเป็นจำนวนมากได้ หากต้องการจะลอบโจมตีแล้วล่ะก็ มันก็สามารถเจาะทะลุพลังปราณที่ปกป้องร่างกายของผู้อยู่ในระดับฉีได้ ส่วนที่มีค่าที่สุดของหน้าไม้นี้ก็คือมันถูกแกะสลักด้วยมนต์คาถาค่ายกล ค่ายกลอย่างนั้นเหรอ การลงอาคมค่ายกลนั้นจะสามารถเพิ่มพลังของลูกศรได้ ซึ่งการเพิ่มพลังนั้นจะสามารถจัดการกับผู้เยี่ยมยุทธระดับสูง มันจะสามารถยิงได้เพียงแค่3นัดเท่านั้น นี่น่ะเป็นอุปกรณ์วิเศษงั้นเหรอ ลุงสองนั้นเคยกล่าวไว้ว่าต้าเฝิงสามารถเอาชนะการต่อสู้ของสารไหกัวได้ เป็นเพราะว่าปืนใหญ่นั้นได้ลงอาคมค่ายกลเอาไว้ ครึ่งหนึ่งของพลังของปืนใหญ่มาจากดินปืน และอีกครึ่งหนึ่งมาจากการลงอาคมค่ายกล อาวุธวิเศษเหล่านี้เป็นอาวุธเฉพาะของราชวงศ์ต้าเฝิง จากการบอกเล่านี้ทำให้เราเข้าใจว่าสำนักเทียนเจียนนั้นมีสัมพันธ์อันดีกับทางราชวงศ์ ยังไงก็ตามแต่นี่นะไม่ต้องเก็บเป็นความลับอยู่ดี เจ้ารู้หรือไม่ว่าการเล่นแร่แปรธาตุอันดับที่4น่ะคืออะไร ข้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลำดับที่7สายต่อสู้ของข้าคืออะไรด้วยซ้ำ ถ้าเป็นเช่นนั้นข้าจะเป็นอาจารย์ที่คอยสอนเจ้าเอง สิ่งเหล่านี้น่ะถูกกลั่นมาโดยปรมาจารย์นักเล่นแร่แปรธาตุ เขาสามารถร่ายมนต์ได้ โดยมนต์สะกดพวกนั้นจะถูกแกะสลักลงไปในวัตถุ และสามารถสร้างเครื่องมือหรืออาวุธเวทมนต์ได้นะ อย่างนี้นี่เอง สายการเล่นแร่แปรธาตุนั้นอันดับ 9 ก็คือแพทย์ อันดับที่ 8 ก็คือผู้ใช้พลังฉี อันดับที่ 7 นักพยากรณ์ อันดับที่ 6 นักเล่นแร่แปรธาตุ แต่ว่าอันดับที่ 7 นักพยากรณ์นั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับนักเล่นแร่แปรธาตุอันดับที่ 6 อันที่จริงแล้วนักเล่นแร่แปรธาตุลำดับ 6 นั้น เป็นส่วนหนึ่งของนักเล่นแร่แปรธาตุอันดับ 4 นักเล่นแร่แปรธาตุนั้นสามารถปรับแต่งอุปกรณ์ที่ทรงพลังได้ และปรมาจารย์ที่เชี่ยวชาญด้านการร่ายอาคมค่ายกล ก็สามารถแปรรูปอาวุธธรรมดาให้กลายเป็นอาวุธเวทมนต์ได้ นี่นะคือระบบของนักเล่นแร่แปรธาตุ จึงไม่แปลกใจเลยที่ผู้นำสำนักเทียนเจียนจะมีสถานะสูงส่งในต้าเฝิงขนาดนี้ สุรานี้ช่างเป็นสุราชั้นเลิศยิ่งนัก ข้าจะต้องซื้อใจแม่นางซูใสให้ได้ ข้าไม่ได้แอบแฝงอะไรเลยนะ ข้าแค่อยากสัมผัสกับความรักที่แท้จริงกับสังคมที่มันโหดเหี้ยมแบบนี้ อุปกรณ์ชิ้นที่2ก็คือกระจกผู้พิทักษ์ซึ่งมันเป็นอุปกรณ์เวทมนต์ด้วยเช่นกัน มันสามารถทนต่อการโจมตีเต็มรูปแบบของปรมาจารย์ยุทธสามารถทนได้ถึง6ครั้ง ส่วนปรมาจารย์ยุทธระดับเทพนั้นสามารถทนได้3ครั้ง แต่ว่ามันไม่สามารถทนต่อปรมาจารย์ยุทธระดับพระเจ้าได้ สิ่งที่ว่ามานั้นคือระบบของนักรบใช่หรือเปล่านะ ชิ้นสุดท้ายนั้น ยาพิษที่อาบลูกศรสามารถฆ่าปรมาจารย์ยุทธระดับสูงได้ แต่ว่ามันไม่สามารถโจมตีปรมาจารย์ยุทธระดับพระเจ้าได้ เพราะว่าลูกธนูนั้นไม่สามารถทะลุผิวหนังของพวกเขาได้ข้ารู้สึกชอบมันทั้ง3ชิ้นเลย การเล่นแร่แปรธาตุที่ข้าจะพูดถึงมันก็คือการต่อกิ่ง จากความทรงจำในอดีตของซูเสียนนั้น เขาได้แนะนำการต่อกิ่งให้ทรงฉิน แม้ว่าขั้นตอนนั้นจะไม่ชัดเจน แต่ว่ามันก็สามารถนำไปใช้งานได้ แต่ว่านั่นน่ะมันไม่ใช่ปัญหาสำหรับข้าหรอกนะ เพราะว่าข้าไม่ได้เป็นคนที่จะไปทำสักหน่อย ถ้าหากว่าทรงฉินล้มเหลวนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาน่ะพยายามไม่เพียงพอ แต่ถ้าหากว่าเขาทำสำเร็จแล้วล่ะก็ ความดีในครั้งนี้มันก็จะกลายเป็นของข้า นั่นแหละที่เรียกว่าการต่อกิ่งนะโชคดียิ่งนะที่มีหนังสือเล่นแร่แปรธาตุโบราณในโลกนี้นี่มันหนังสือเทพหนังสือเทพ ในวันนี้ข้าได้อุปกรณ์มาเยอะเลยแฮะข้าสามารถนำมันไปขายในตลาดมืดได้สิ่งเหล่านี้นะมีประโยชน์มากแต่ว่าข้าน่ะไม่ต้องการมันหรอกนะ แน่นอนว่าผู้หญิงนั้นเป็นแหล่งความสุขนิรันดร์ของผู้ชายพรุ่งนี้ข้าจะไปที่โรงละครข้าจะไปฟังเพลงแต่ถ้าหากว่าข้าขายอุปกรณ์ทั้ง3ชิ้นนี้และแปลเปลี่ยนเป็นเงินแล้วก็ข้าจะทำให้ท่านป้าก้มศีรษะต่อหน้าข้าและไม่กล้าที่จะดูหมิ่นข้าอีกฮ่าฮ่าฮ่าตอนข้ายืนลมก็แรงนะข้าแทบรอไม่ไหวที่จะได้สัมผัสถึงความเจ็บปวดมองขึ้นไปบนท้องฟ้าเมฆเคลื่อนตัว กระบี่ในมือของข้าถามโลกว่าใครคือผู้กล้า ฮะ กว่า3คนนั้นจะจากไปคราวหน้าข้าจะหาร้องเพลงบ้าๆแบบนี้อีกนะ แต่ว่าจริงๆแล้วข้าต้องการวันนี้ข้าลืมตามไม่ได้ข้าต้องการที่นี่ข้าฝังหัวใจไว้ไม่ได้ข้าต้องการให้สิ่งมีชีวิตทั้งหมดเข้าใจในเจตนาของข้าข้านั้นต้องการ
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ไลน์ช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
สำหรับในตอนนี้นะครับมีตัวละครแปลกๆโผล่มาอีก3ตัวละครนะครับไม่รู้ว่าตัวละครนั้นเป็นอะไรกันนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามตอนที่ 45 46 ในสัปดาห์หน้ากันเลยดีกว่านะครับส่วนสำหรับสัปดาห์นี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีครับสวัสดีครับ